วันนี้อยู่ในกับครูนุ่นนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนชั้นป.4 เนอะ โอเค เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครูสอนไปเรื่อง อะไรเอ่ยนักเรียนพอจำได้ไหม เรื่องครอบครัวใช่ไหมคะ การแนะนำครอบครัวเนอะที่ครูให้เราอัดคลิปวิดีโอการแนะนำครอบครัวมานะคะ วันนี้ครูจะไม่สั่งการบ้านนะคะ แต่จะมาทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนไปกันทั้งหมดเลย ตั้งแต่บท 1 และบทที่ 2 นะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังครูจะมาทบทวนแล้วนะ อันแรกเลยที่เราเรียนกันไปเรื่องเวลาใช่ไหมคะ ช่วงเวลาต่างๆ เป็นภาษาจีน นักเรียนจำได้ไหมว่าเขาแบ่งออกเป็นกี่ช่วงเวลาเอ่ย เรามาดูช่วงเวลาแรกก่อนเลย ช่วงเวลาตอนเช้าใช่ไหมคะเด็กๆ ตอนเช้าอ่านว่าอะไรคะ เจ้าช่าง เจ้าช่าง ตั้งแต่6โมงใช่ไหมคะ6โมงยัน8โมง59พอ8โมง59 9โมงแล้วคือช่วงอะไรคะเด็กๆเก่งมาก ช่วงสาย ช่วงสายคือช่วง ช่างอู่ ช่างอู่นะคะ ประมาณกี่โมงคะ ประมาณ9โมงถึง11โมง59ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงสายอยู่นะ ถ้าเป็นเที่ยงคือ ตอนเที่ยงนะ ตอนเที่ยงอ่านว่าจงอู่นะคะ จงอู่คือตอนเที่ยง เที่ยงเป๊ะเลยและถึง 12:59 น.ต่อมาคือพอเลยเที่ยง59แล้วเป็น 13 นาฬิกาคือช่วงไหนคะเด็กๆ ช่วงตอนบ่ายคือเซียอู่นะคะเซียอู่ เซียอู่คือตอน 13 นาฬิกายัน 15 นาฬิกาจุด59นะคะ พอ6โมง6โมงเด็กๆ6โมง กินข้าวใช่ไหมคะ กินข้าวเย็น คือตอนเย็นหรือตอนกลางคืนนั่นเอง เราอ่านว่าหวานช่าง หวานช่าง หวานช่างคือตอน6โมงนะคะ 18 นาฬิกาจุด00ถึง 23.59 โอเค พอ 24 เป๊ะหรือเที่ยงคืนนะคะ ก็คือ อู่เย่นั่นเอง อู่เย่ อู่เย่คือตอนเที่ยงคืนนะคะ 24 นาฬิกายัน 24.59 ยันถ้าเป็น0 01ละลูก01คือตีละ ตีอ่านว่า หลินหลิงเฉิง หลิงเฉิง คือตอนตีหนึ่งยันตีห้า59ใช่ไหมคะเด็กๆ โอเค อันนี้ยังพอจำได้เนอะ ต่อมาคือบทเรื่องครอบครัวใช่ไหม ครอบครัวนักเรียนพอจำได้ไหมว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย ถ้าครูถามว่า你家有几口人你家有几口人แปลว่าอะไรคะเด็กๆจำอันนี้ไว้นะ ครอบครัวคุณมีทั้งหมดกี่คนนะคะ ถ้าเราจะบอกว่า บ้านเรามีทั้งหมด 5 คน มีปู่ ย่า พ่อ แม่ และฉัน จะบอกว่าไงคะ จะบอกได้คือ我家有五口人爷爷奶奶爸爸妈妈和我我家有五口人爷爷奶奶爸爸妈妈和我บ้านฉันมีทั้งหมด 5 คน มีปู่ ย่า พ่อ แม่ และฉัน อย่างนี้ไม่ค่อยยากเนอะ เรามาดูคำศัพท์เรื่องครอบครัวค่ะ เดี๋ยวครูทบทวนก่อนเนาะ อ่ะจำได้ไหมว่าปู่ คุณปู่เนาะ คุณปู่อ่านว่าเย่เย เย่เย แฟนของปู่คือย่าใช่ไหมลูก ย่าคือไหนนาย ไหนนาย อ่ะ ต่อมามีพ่อ คุณพ่อคือป้าปะ ป้าปะ คุณแม่ล่ะลูก มาม่า มาม่านะคะ แต่งงานออกมามีสมมติว่ามีน้องชาย น้องชายเราอ่านว่าตี้ติ ตี้ติ ถ้าพี่ชายอ่านว่าเกอเกอ เกอเกอนะคะ ส่วนพี่สาวเราอ่านว่าเจียเจีย เจียเจีย แต่ถ้าเป็นน้องสาว น้องสาวเราอ่านว่าเมยเมยนะ เมยเมย แต่ถ้าเป็นตัวฉันล่ะ คลอดออกมาแล้วเป็นตัวฉันคือวอ วอนะคะ โอเคครูบอกแล้วว่าการบ้านวันนี้ไม่มีแต่จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบเก็บคะแนนบทที่ 1 และบทที่ 2 นะคะจำนวน 10 ข้อ 10 คะแนนใน Google Form นะคะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ Google Form นี้ให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนของเก่านะ แล้วก็กลับมาทำนะคะ รบกวนว่าทำทุกคนนะคะ โอเค บ๊ายบายนะคะเด็กๆ 再见。